ตึง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮันบุกคืนถิ่น
สวัสดีครั บ ฮันบุกคืนถิ่น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเซน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เขื่อนแม่ผงบ้านถ้ำนะครับอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับผม
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ที่เราจะมาหาก็คือใบชานั่นเองค่ะเซน อุปกรณ์หลักที่จะพาเราไปเก็บชาในวันนี้ก็คือตึ๊งไม้พายนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะต้องลงเรือพายไปเก็บชากันค่ะทุกคน
ใช่ครับ วันนี้ครบเครื่องมากๆครับ ทั้งขึ้นเรือขึ้นรถและเดินเท้าขึ้นเขาครับผม
อ๋อครบทุกอย่างเลย อี พี นี้
ใช่ครับ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะพาทุกคนเก็บใบชาไปทำเมนูอะไร ไปกันเลย อ๋อ ว้าย
ฝั่งซ้าย
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ลงเรือเรียบร้อยแล้วว่าเราจะมุ่งหน้าที่ไร่ชาของเรา นี่ ตอนนี้เราหันหันหันเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าแบบเรือมันแบบ
โคลงเคลง
โคงเคงโคงเคงเราเรามีเกิดความหวาดกลัวขึ้นในใจนะทุกคน
คือที่เราจะไปนะครับ มันจะมีทั้งชาแล้วก็กาแฟครับ แต่ว่าวันนี้
ใช่
เราอ่ะจะไปเก็บใบชานะครับ
อันนี้ก็คือเป็นฮันบก อี พี ที่สี่แล้วทุกคนอาจสงสัยว่า อ้าวทำไมรายการฮันบกเนี่ยยังอยู่ที่บ้านถ้ำอยู่ ซึ่งคือตอนแรกอ่ะเราคิดว่ารายการของเราอ่ะจะพาไปหาวัตถุดิบในต่างอำเภอในพะเยา แต่พอเรามาบ้านถ้ำเนี่ยคือบ้านถ้ำมีครบทุกอย่างเลย และใน อี พี เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปหาใบชา เพราะว่าเป็น signature ของบ้านถ้ำเลยทุกคน บอกเลยว่าบ้านถ้ำนี่ มาหนึ่งครบทุกอย่างเลย
หางหางป้าถึงวันนี้กะเขาเอายอดมาไว้แปลงซาก่อนเนาะตอนต้นมันเหลีย มันยังมีสามแหมสี่ใบเขาก็เอาใบนั่นนะมาแปลงเมี่ยงขายแหมใบแก่ถ้าเขาถ้าเขาใครเอาเลาะมันออก เขาก็เอาใบแก่เนี่ยไปแปลงซาเย็นซาเขียว
ล่องเรือมาหารักสักคน แล้วไงต่อนะ ทีละใบ
เปรี้ยวๆเนาะ
ใช่ไหม
<laughs> กินมันเปรี้ยวๆ วันนี้นะครับจะมาชิม
เขาต้องดึงออกมาเป็นใบใบหรือเปล่า
เมี่ยงใบชา
มันต้องดึงออกมาเป็นใบใช่ไหม
ดึงออกมาเป็นแผ่นก่อน ดึงมาเป็นแผ่น
จริงเหรอ
อ่า แล้วก็เกลือ
ใช่
ดึง ดึงมาเป็นแผ่นวางบนมือแล้วก็เกลือใส่ อ่า
ไม่เค็มเหรอครับ
ไม่เค็มไม่เค็มเดี๋ยวมันจะใส่เยอะๆหน่อย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้เกลือมันแตกตุบตับ รสชาติเป็นไง
ขมขม
มีอะไรอีก
เค็ม เปรี้ยว
อะไรอีกฝาด
ฝาด อ้า
กินเหมือนนั้นเลยอ่ะนึกนึกไม่ออกแต่ตัว เหมือนผักกาดดองอ่ะไม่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 เหมือนมะม่วงใช่ไหมมะม่วงดองอ่ะ ตาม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 
ใส่เยอะใช่กูใส่เยอะใช่กู มองกล้อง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 
อืม
ความรู้สึก
ได้ค่ะ อร่อยอยู่
อ่า
มันจะขมๆก่อน แล้วมันก็จะเค็มๆ แล้วพอมันเคี้ยวมันก็แบบกรุบๆของเกลือใช่ไหม แล้วก็ได้กลิ่นเค็มๆ เปรี้ยวๆหน่อย แค่นั้นเลย
อีกคำไหม
อิ่มแล้ว กินข้าวมา
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สวนชานะครับ ตอนนี้เราจะผ่านเอ่อสวน
ใช่ กาแฟ
กาแฟแล้วก็
อันนี้คือต้นกาแฟทุกคนมาดู อันนี้คือต้นกาแฟหมดเลยนะ เป็น เป็นสวนกาแฟ เป็นป่ากาแฟดีกว่าที่เขาปลูกไว้
แล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงบนเขา
จะเป็น
ก็จะเป็นใบชาที่เราจะไปเก็บกัน
ใช่ นี่นี่เรามีอุปกรณ์ด้วย
ไปเลยครับ
นี่ เป็นไง ไปทุกคน ตามมา
นี่นะครับต้นชาของเราแต่ว่าอันนี้จะเป็นยอดชานะครับ วิธีการเก็บนะครับเขาบอกมาว่าให้เก็บหนึ่งยอดกับอีกสองใบครับ แบบนี้ครับ นี่ แล้วก็จะมาชิมชาสดๆกันนะครับ ว่ายอดชาสดเป็นยังไงอ่ะนะ
นี่
หนึ่งสองสามหอม
อืม
ขม
มันขม
ขม ไปต่อดีกว่าครับ
แต่มันหอมอ่ะ หอม หอมเขียวๆ ชาๆหน่อยอ่ะ อืม ทุกคนเราไปต่อกันดีกว่า
แบบนี้ แค่ดึงก็อ๋อ จะรุดแบบไหนเรื่องของมัน ใบสีอ่อน ถ้าใบแก่เกินไปแบบนี้ มันจะขมแล้วก็เฟียน ถ้าอ่อนเกินไปก็มีขมและฝาด คล้ายๆใบแก่ แต่ถ้าหามๆมันจะรสชาติมันจะพอดี
อันนี้นะครับเป็นใบที่พอดีสำหรับการทอดนะครับ แต่เราก็จะมาชิมกันอีกรอบครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ่านะ
ชิมอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
อันนี้เราจะลองกินใบอ่อนอีกรอบหนึ่งที่ไม่ใช่ยอดนะ
อันนี้เป็นใบอ่อนที่สามารถใช้ทอด เพราะว่าคุณป้าบอกว่าถ้าใบแก่เกินไปก็จะขมและฝาด และถ้าใบอ่อนเกินไปก็จะขมและฝาด แต่ว่าเขาบอกแบบนี้ใบกำลังพอดีครับ
ใช่
ลองชิมมันดีกว่าครับ
ใช่ อืม
ขมน้อยลง
มันไม่ ใช่ มันไม่ขมเท่ายอด
อืม
อันนี้ อันนี้กินได้นะ ถ้ากินเปล่าๆอ่ะ
ไปเก็บมันดีกว่าครับ
ไปทุกคนเราจะไปเก็บใบอย่างนี้เพื่อจะไปทำเมนูของเรา ไปเลย นี่
ครับใบอันนี้นะครับจะเป็นใบที่กำลังพอดี เพราะสีมันเป็นสีกำลังอ่อนๆ แต่ว่าไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากเราว่าเรารีบไปกันก่อนเถอะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักแล้ว เดี๋ยวถ้าทำเมนูอะไร เราไปถามนุ่นกันดีกว่าครับ ไปเลย
ตึ
และนี่นะครับคือเมนูของเราครับ
ง
นั่นก็คือเมนู
ใบชาห่อหมูค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบของเราคือใบชานะคะทุกคน แล้วก็จะมีนี่ใบชา
นี่ครับ
แล้วก็จะมีต้นหอมสับ กระเทียมสับ พริกไทยดำ ไข่ แล้วก็หมูค่ะ แล้วส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาล ซีอิ๊วขาว โชจูค่ะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบด้วย อ่า อันดับแรกคือต้องเอาหมู ผสมก่อน
อ่า
เราผสมหมู
กับ
กับซีอิ๊วขาว แล้วก็โชจู
มันก็คือเหล้าเกาหลีนะครับผมใส่ไปประมาณเท่าไหร่ครับผม
ใช่เป็นแอลกอฮอล์ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อ่าครับหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่า แล้วก็น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็เราจะต้องใส่หอมสับ กระเทียมสับ แล้วก็พริกไทยลงไปผสมในหมูสับของเรา
โอเคครับใส่หน้าข้างดีกว่าครับ ใส่หมดเลยไหมครับ
ใส่หมดเลย
อันนี้เป็นกระเทียม
นี่ โอเค
นะครับ
เดี๋ยวระหว่างที่เซนกำลังผสมหมูเราจะตั้งน้ำมันรอก่อนเลย หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาใบชาเนี่ยห่อหมู แล้วก็คลุกไข่ชุบแป้งแล้วก็ไปทอดค่ะ
โอเคใส่เยอะไหมครับนุ่น
ก็ปานปานกลางให้มันพอพับได้อะค่ะ
มานี่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ลองพับดู
ก็พับปึ๊บ
ใช่ แล้วก็จะเอามาชุบไข่ก่อนนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ทอดเลย
อ่า
นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเมนูใบชาห่อหมูของเรา แล้วปกติของเมนูนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นใบงาค่ะ ใบงาห่อหมู แต่ว่า
ใช่
วันเนี้ยวัตถุดิบหลักของเราก็คือใบชา เราก็จะเปลี่ยนจากใบงามาเป็นใบชาห่อหมูแทนค่ะ
ใช่ครับ ครับ
งั้นเรามาลองชิมกันดีกว่า
เชียส
ป้าง
อือหือกรอบมาก
อืม
อร่อยเนาะ
มันมีความกรอบแล้วก็ใบชามันไม่ได้ขมเลยทุกคน มันแบบ
ใช่ใบชาแบบตอนแรกที่เรากินมันจะออกขมๆใช่ไหมแต่พอเอามาทอดแล้วมันแบบมันเหมือนหวานแทนอ่ะอร่อยมากครับ
ใช่ ตอนเรากินดิบคือแบบมันขมใช่ไหม แต่พอเรามาทอดอ่ะ มันไม่ขมเลย แถมมันเข้ากับหมูมาก ถ้าเกิดเป็นเมนูนี้ที่เป็นเมนูใบงาห่อหมูเนี่ย
ใช่ครับ
จะเป็นเมนูของเกาหลีเป็นเทศกาลทอดค่ะ คือเกาหลีเนี่ยเขาจะมีเทศกาลทอดก็คือเทศกาลของทอด ก็คือเหมือนกับจะเป็นสตรีทฟู้ดที่แบบรวมของทอดทุกอย่างเลย แล้วคือใบงาห่อหมูเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเมนูที่มีขายทุกร้านเลยอืม
แต่ปกติเนี่ยใบงาห่อหมูนะครับมันจะเป็นกลิ่นใบงาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวใช่ไหมครับแต่พอเปลี่ยนเป็นใบชา
ใช่ มันหอม
คือเราแบบได้กลิ่นชาอ่อนๆนะครับแล้วยิ่งแบบเอาไปทอดอ่ะทำให้กลิ่นมันแบบมันฟุ้งพอเรากินแบบมันแบบเหมือนเรากินกับชาใช่ไหมครับ
หายแล้วเออ มัน มันมี มันมีกลิ่นใบชาแล้วมันไม่ได้ขมด้วยทุกคน มัน มันเข้ากันมาก
และสำหรับใครนะครับที่อยากให้เรานะครับไปหาวัตถุดิบอะไรแล้วมาทำเมนูอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้เมนูนี้เลยครับผม
ใช่ แล้วเราก็จะพาไปบุกหาวัตถุดิบนั้นมาทำอาหารให้ทุกคนดูกันค่ะ
และเมนูอะไรนะครับก็รอติดตามชมได้เลยครับผม
ในฮันบุกคืนถิ่นค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของ อี พี นี้นะครับไร่ชาและกาแฟเขื่อนแม่ผงครับและขอบคุณนะครับที่ให้เรามาถ่ายในสถานที่สวยๆแบบนี้ครับท่านใดนะครับที่สนใจชาและกาแฟของเขื่อนแม่ผงนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับติ๊งขอบคุณครับ